ผ้าอนามัยใช้แล้ว ทิ้งยังไงให้ดูเรียบร้อย วันนี้มีวิธีพับเก็บแบบง่ายและสะอาดมาบอกค่ะ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ พับเป็นซองใส่ผ้าอนามัย พับกระดาษเป็นมุมสามเหลี่ยมสองทบแบบนี้ กระดาษที่เหลือส่วนล่าง ก็ให้พับเข้ามาเป็นทรงสามเหลี่ยมอีกหนึ่งทบ หมุนกระดาษตั้งขึ้น แล้วพับครึ่งตามแนวกว้าง ต่อด้วยพับครึ่งตามแนวตั้งอีกที ให้สั้นลง โดยเหลือมุมสามเหลี่ยมด้านบนเอาไว้ จากนั้นจับปลายสามเหลี่ยม สอดเก็บเข้าไปในช่องกระดาษ ก็จะได้ซองกระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆ ไว้พกติดกระเป๋าแล้ว เวลาใช้ก็แค่ดึงมุมสามเหลี่ยมขึ้น แล้วกางกระดาษออกสองทบ แหวกตรงกลาง แล้วเอาผ้าอนามัยที่ม้วนไว้เรียบร้อยใส่เข้าไป พับกระดาษเก็บตามเดิม เท่านี้ก็เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวเลอะมือเลย อีกวิธีหนึ่งจะเป็นการทิ้งผ้าอนามัยให้เรียบร้อยเช่นกัน วิธีนี้จะม้วนปลายผ้าอนามัยทั้งสองข้างเข้ามาชนกัน ม้วนให้เล็กและแน่นที่สุด ถ้าเป็นแบบที่มีปีกก็ดึงปีกมาติดพับไว้ตรงกลาง นำไปวางบนมุมกระดาษด้านหนึ่ง ค่อยๆม้วนกระดาษจนเกือบสุด แล้วพับข้างกระดาษทั้งสองด้านเข้าหากัน ปลายที่ยื่นออกมาก็พับเก็บให้เรียบร้อย ส่วนกระดาษด้านบนที่เหลือก็พับลง แล้วพับปลายสอดเก็บไว้ในช่องกระดาษ แค่นี้ก็ออกมาดูเรียบร้อย สะอาด ไม่เลอะ และทิ้งได้อย่างมั่นใจแล้ว แถมยังไม่เปลืองถุงพลาสติกด้วย